ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้จะขอยกเอาคำสอนของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ที่ท่านได้เมตตาสอนลูกศิษย์ไว้ เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถาชินบัญชรที่ฝากไว้ให้ลูกหลาน เพื่อไว้ปกป้องคุ้มครองภัยกำจัดมารภายใน ผู้ใดสวดก็ดี ภาวนาในใจก็ดี ขจัดสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย ย่อมเป็นมงคล เกิดสมาธิ ดังนั้นคาถาบทใดจะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์หรือความขลังเลย ถ้ามนุษย์ผู้นั้นไม่มีศรัทธาในพระคาถา ลูกศิษย์ อยากถามเรื่องพระสมเด็จครับ ถึงตอนยุคนี้ก็ผ่านมา100 กว่าปีแล้ว แต่ทำไมอำนาจแห่งพลังพุทธคุณยังมีอยู่ในสมเด็จ แล้วอำนาจพุทธคุณนี้จะสามารถลดน้อยลงได้ไหม ถ้าลดน้อยลงได้เพราะเหตุใด ถามเป็นความรู้ครับ แล้วก็มวลสารที่สร้างที่เป็นเนื้อดินธรรมดา กับธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล อำนาจพุทธคุณจะแตกต่างกันอย่างไรครับ หลวงปู่ อันว่าพระสมเด็จนั้นจะมีความศักดิ์สิทธิ์ความขลังเพียงใด ก็ขอให้โยมจงรู้ไว้ ว่าตราบใดพระคาถาชินบัญชร ยังมีคนกล่าว ยังมีคนสวด ยังมีคนภาวนา ยังมีคนสาธยาย ยังมีคนนับถือ และศรัทธาในปฏิปทาท่านสมเด็จ อำนาจแห่งพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ อิทธิปาฏิหาริย์ในธาตุกายสิทธิ์ทั้งหลาย ที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตได้อธิษฐานจิตลงไปนั้น ก็ยังคงมีอยู่ มิเสื่อมคลาย ตราบเท่าจนกว่าบุคคลนั้นจะหมดศรัทธาไป อยู่ถึง 5,000 ปีเข้าใจไหม เพราะว่าเจตนาของท่านสมเด็จโต หรือว่าครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นท่านสังฆราชสุขไก่เถื่อนก็ดี ที่สร้างพระอรหัง หรือสมเด็จอรหังขึ้นก็ดี ล้วนแล้วแต่มีจุดมุ่งหมาย เพื่อการสืบสานศาสนา ตามรอยครูบาอาจารย์ ให้เป็นปฏิปทาถาวรของศาสนาสืบไปอย่างนี้ คำว่าสิ่งที่โยมถาม ความศักดิ์สิทธิ์มวลสารทั้งหลาย จะมีความเสื่อมไปอย่างไรก็ตาม อยู่ด้วยอำนาจจิต เมื่อจิตเข้าถึงความบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากสิ่งทั้งปวง ที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว สิ่งทั้งหลายนั้นก็จะเป็นอมตะของธาตุ คือหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นจึงว่าความเป็นความวิมุตติ เมื่อเป็นความวิมุตติจึงไม่มีติดในสมมุติ เพื่อให้สำหรับคนทั้งหลายได้ยึดถือ เพิ่มพูนในศรัทธา เพื่อจะได้สร้างความดีและบารมีสืบไป นั่นหมายถึงเมื่อมันหลุดพ้นจากความเป็นสมมุติแล้ว แม้ว่าจะอยู่ในสิ่งใดที่เป็นอัปมงคล สิ่งอัปมงคลทั้งหลายที่ยึดถือว่าเป็นอัปมงคล ก็สิ่งนั้นแลที่ท่านสมเด็จโต ท่านได้ข้ามสมมุติไปแล้ว จะถือว่าเป็นอัปมงคล แล้วทำให้วัตถุมงคลทั้งหลายนั้น เสื่อมจากพุทธคุณไป ก็หาไม่ ลูกศิษย์ งั้นยกตัวอย่าง ใส่พระสมเด็จหลวงปู่ไปเดินลอดราวตากผ้าจะมีผลหรือไม่ครับ หลวงปู่ จะบอกว่าพระสมเด็จใครสร้าง มันเป็นของโยม โยมก็ต้องรักษา อันว่าราวผ้าแล้วโยมไปข้ามไปลอดก็ดี จะหาความเสื่อมมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ ก็ฉันบอกกล่าวไปล่วงหน้าแล้วครู่นี้ว่า สมเด็จท่านข้ามสมมุติไปแล้ว ราวผ้าโยมบอกเป็นราวผ้า ราวผ้าเมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นราวผ้า มีคนสมมุติว่าเป็นราวผ้า เมื่อก่อนมันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้ ดังนั้นเมื่อสมเด็จท่านข้ามสมมุติบัญญัติไปแล้ว จึงไม่มีอะไรที่จะไปติดหรือข้องได้ ก็หาว่าพุทธมนต์นั้นน้อยลงเลย ที่มันศรัทธาน้อยลง เพราะศรัทธาเราไม่ถึง ศรัทธาเราเสื่อมเอง ว่าพระองค์นี้เมื่อไปลอดราวผ้าแล้ว จึงทำให้มันเสื่อมลง ไม่เอาดีกว่า ต้องไปหาองค์ใหม่มาห้อยซะดีกว่า ลูกศิษย์ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดกันเยอะครับ หลวงปู่ ก็ลองพิจารณาดู ฉันไม่ได้มาขายพระสมเด็จนะ ก็ฉันพูดตามเหตุปัจจัยอย่างนั้น เพราะท่านก็กล่าวอย่างนั้น ลูกศิษย์ หลวงปู่พูดถึงศรัทธา บังเอิญผมได้สมเด็จมาองค์หนึ่ง ซึ่งไม่ใช่หลวงปู่ได้อธิษฐานจิตไว้เลย แต่ผมมีศรัทธา องค์นี้ก็จะศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันไหมครับ ถ้าสมมุติว่ามีพี่คนหนึ่ง เอาพระสมเด็จมาให้ ซึ่งจริงๆแล้ว พระสมเด็จเนี่ย หลวงปู่ไม่ได้อธิษฐานจิต เหมือนของปลอมที่ใครก็พูดกัน แต่ผมศรัทธาหลวงปู่ ผมก็แขวนแล้วอธิษฐาน สวดชินบัญชรตลอดเวลาอธิษฐาน อย่างนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ หลวงปู่ ก็ไม่รู้ว่าโยมศรัทธาจริงหรือเปล่า ถ้าศรัทธาจริงก็ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าศรัทธาไม่ถึงก็ปลุกท่านสมเด็จไม่ตื่น ถ้าเราศรัทธาถึงสมเด็จ ท่านก็จะตื่น คำว่าตื่นแล้ว เบิกบานแล้ว ไม่เศร้าหมองแล้ว ข้ามแม้ในสิ่งที่ยึดถือ ว่าอันนั้นจริง หรือไม่จริงนั้นแล สมเด็จท่านถึงจะตื่น ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนั้น แม้โยมไม่ห้อยสมเด็จ เอาไปเปลี่ยนเป็นอิฐ หิน ปูน ทราย มาปั้นรวมกันก็ดี จะว่าเป็นขี้หมาก้อนหนึ่งก็ดี ถ้าโยมเอามาเสกแล้ว เข้าถึงแล้วพระรัตนตรัย สิ่งทั้งหลายมันก็เป็นธาตุกายสิทธิ์ได้ทั้งนั้น โยมว่าขี้หมานี่ใช่ธาตุทั้งสี่ไหม ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ หรือเปล่า เอามาปั้นรวมกัน ว่ามันก็ขลังดีนะ นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราเข้าถึงในพระรัตนตรัย มีศรัทธาต่อครูบาอาจารย์ อธิษฐานบารมีลงไปนั้นแล ท่านก็มาประสิทธิ์ประสาทให้อย่างนี้แล ดังนั้นของที่ท่านสมเด็จท่านทำไว้ ก็เพื่อให้ลูกหลานในภายภาคหน้า ได้มีบุญวาสนา ได้มาเป็นที่พึ่งอาศัย มายึดเหนี่ยวจิตใจ ป้องกันคุ้มครองภัย บวกกับพระคาถาชินบัญชร พระคาถานี้แล เพื่อเอามาสวดเจริญสติ เจริญปัญญา เจริญบารมีให้เกิดขึ้น ให้เข้าถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ให้เข้าถึงกระแสพระรัตนตรัย ถึงความสงบกายสงบใจ เมื่อความสงบกายสงบใจมันบังเกิด สมาธิมันก็บังเกิด ปัญญามันก็บังเกิด วิปัสสนาญาณมันก็บังเกิดนั้นแล อย่างนี้ถึงจะพ้นภัยได้ ถึงจะเอาตัวรอด เข้าใจไหม ถ้าโยมบอกว่าองค์นี้ไม่แท้ เขาไม่รับรอง แล้วสิ่งไหนเล่าจะรับรองได้ ความดีต่างหากที่จะรับรอง นั่นหมายถึงว่าสมเด็จท่านจะคุ้มครองคนดี แล้วโยมว่าโจรใช่เป็นคนดีหรือเปล่า คำว่าโจรไม่ใช่เป็นคนชั่วนะ เพราะคนที่ไม่ใช่เป็นโจรก็เป็นคนชั่วก็มี ใช่หรือเปล่า โยมต้องดูว่าสันดานคนดีคนชั่วเป็นอย่างไร ทำไมเขาถึงเป็นโจร เพราะเขามีวิบากกรรม ต้องดู เพราะฉะนั้นแล้ว สมเด็จท่านจะรักษาแต่คนดี คนดีหมายถึงว่าคนที่มีดี คนที่มีโอกาสที่จะดีได้ แต่คนที่ดีไม่ได้แล้ว ต่อให้ห้อยพระประธานวัดระฆังมา ก็ช่วยไม่ได้ ท่านก็คงไม่ยิ้มตอบด้วยอย่างนี้ ก็หามีประโยชน์อันใดไม่ แล้วสิ่งนี้ก็อย่าได้ไปยึดติดมันมากนัก คำว่าอิทธิปาฏิหาริย์มันเสื่อมได้ เสื่อมจากเรา เมื่อมันไม่ให้ผลแล้ว เราก็เสื่อมถอย พอไม่ได้ดังใจ เราก็ว่าองค์นี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไปหาที่มันศักดิ์สิทธิ์จะดีกว่า เมื่อเรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว เราก็จะเรียกว่า ข้ามบัญญัติไป ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์เขาประสิทธิ์ประสาทได้อธิษฐานจิตสร้างขึ้นมาล้วนแต่มีเหตุมีปัจจัยมุ่งหวังเพื่อบำรุงศาสนาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานให้เข้าถึงความดีทั้งนั้นหากเรายึดแล้วเราไม่ถึงความดีเราก็ไม่ถึงพระเราก็ไม่ถึงท่านสมเด็จ ท่านก็เลยทิ้งพระคาถาชินบัญชรไว้อย่างน้อยไม่มีสมเด็จมาห้อยคออย่างน้อยเราก็สวดชินบัญชรภาวนาปลุกเสกตัวเราขึ้นมานั้นแล ให้กายก็ดีให้ใจก็ดีให้มันเป็นกายสิทธิ์คำว่ากายสิทธิ์คืออะไร สามารถเข้าถึงการสร้างบารมีได้เอาชนะตนเองได้อย่างนี้แลปราบความถือดีถือตนของตนเองได้ คนที่เขามีสมเด็จแล้วเข้าถึงสมเด็จแล้วเขาจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นก็คือมีเมตตาเป็นที่ตั้งไปที่ไหนคนก็รักคนก็เมตตานั่นเรียกว่ามีสมเด็จแท้จริง เพราะสมเด็จท่านในจริยวัตรปฏิปทาท่านท่านไม่ถือตัวนั่นเองเข้าใจไหม ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงข้อมูลดีๆแบบนี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ